สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้นำเรียนทุกท่านมาที่ สะดือแม่น้ำโขงนะครับ ที่อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ
เอามายืนแค่แล้ว
เดี๋ยวเขาถ่ายกันแล้ว
มารวมค่ะ
ขออภัยนะครับพอดีมาก็เลยมาช้าเราจะมีสะดือให้ดูสองจุดนะครับ สะดือจุดแรกก็คือสะดือผอจเรนะครับ จุดครับเป็นจุดที่ลึกที่สุด ตรงนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงลึกประมาณสองร้อยเมตร ผมเคยลงมาแล้วลงไปที่เมตรร้อยห้าสิบแล้วไม่ไหวเลยต้องว่ายขึ้นมาก่อน ครับ คือพอเขาวนวนวนเสร็จปั๊บเขาก็จะสลายแล้วก็จะวนใหม่เริ่มวนใหม่ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคจุดนี้ นะครับข้อมูลทั้งหมดนี้ได้มาจาก Google เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ครับ ข้อมูลที่ผิดก็คือ Google ผิดเพราะว่าป้ายาวยังหาที่ให้ตัวเองไม่ได้
ครับในจุดสะดือแม่น้ำโขงนี้นะครับ จะเกิดมาแต่ละปีนะครับตั้งเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะ
เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปจะส่งมาในกลุ่มไลน์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปจะอยู่
เกิดมาจาก ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภานะครับ ก็จะมีน้ำที่ไหลมา ในแม่น้ำโขง
ได้ไหมได้ไหม นับละ
มิ mini heart หน่อยแล้ว
ยิ้มด้วยนะครับยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เห็นตัวหนังสือไหมลูก
ก็ พื้นที่บริเวณที่เป็นสะดือ แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเนื้อที่ที่น้ำวนอยู่ประมาณ ความกว้างนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตร จะวนอยู่ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็สลายไปแล้วก็น้ำมาปะทะกันวนใหม่นะ ในจุดตรงนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะตั้งแต่ทางเหนือมาจด จนไปออก เข้าสู่ประเทศกัมพูชานะ
ปอยงงว่าปอยทำยังไง
ตอนนี้คณะที่มานะครับเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราในวันที่เก้า เดือนตุลาคมนะครับนำ โดยทีมนี้มีผอ.สยุมพรนะครับ อินทรศรีเป็นหัวหน้าทีมผู้สนับสนุนก็คือสจ.ดำรัสพุทธรักษานะครับประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ครับจากนี้เราจะไปชมใกล้ๆกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับพอข้ามแม่น้ำโขงไปก็เป็นประเทศกัมพูชาประเทศลาวนะครับ ฝั่งจังหวัดเวียง
หนาวไหมเนี่ย
ในบริเวณของลุ่มน้ำโขงตลอดแนวชายแดน ตลอดลุ่มน้ำนะครับ พลเมืองหรือประชาชนแถบนี้จะนับถือ เหมือนกับเป็นวิถีชีวิตนะครับ มีความเชื่อที่ผูกพันกันกับนาคาและนาคีหรือทางบ้านเราเรียกว่าพญานาคนะครับ เพราะว่า พญานาคนี้สามารถ ดลบันดาลได้ในทุกๆเรื่องนะครับเป็นการสื่อนะครับเป็นการสื่อระหว่างพญานาคกับมนุษย์นะครับ ครับเราก็ มาในที่นี้นะครับ ก็มีวัดอยู่ด้วยนะครับเราก็ จะอธิษฐานแทนณจุดนี้ไปเลยนะครับว่า ข้าพเจ้าและทีมงาน ที่มาเดินทางมาก็ดีหรือคณะที่ อยู่ทางบ้านก็ดีนะครับที่ร่วมงานกันมาในทุกๆประเภทของงานนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยกันทุกคนในเรื่องการเจรจาภาระหน้าที่งาน สำเร็จในการเจรจาสำเร็จสำเร็จในการทำงานและก็ขอให้มีความสำเร็จเกี่ยวกับการ ทำเงินทำทอง นะครับให้ เจริญรุ่งเรืองพร้อมๆกันโดยทั่วหน้ากันนะครับ ก็จุดนี้นะครับจุดที่ทุกคนเข้าไปกราบไหว้กันและอธิษฐาน นี่เป็นเรือของฝั่งประเทศลาวนะครับ